คุณนี่เอากิน อีหยังออก
ตูมเออ มาละ
ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับมานี่มาฉลองห้าสิบ Subscribe นะครับมากินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้แห่งเบื้องมานี่ อันนี้ก็เป็นเนื้องัวนะครับสั่งมาโลหนึ่ง นะมันมันเหลียวเบิ่งมันอยู่ไกลมันก็เลยตอนหน่อย <laughs> อันนี้มาละ นี่มาละ นี่ผักกาด ผักซี่จีนต้นหอมตูมฝรั่ง สะระแหน่ แล้วการ ยอดมะระครับพี่น้องกับลาบ ลาบแซ่บๆกับข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง ลองเลยครับมานี่ จวดเลยจวดเลย ครับซื้อมาโลหนึ่งพี่น้อง อ่า ซอยบ่ถือท่าอีกซ้ำมานี่เอาไหมเอาไหม อ่าลองเบิ่งพี่น้อง นี่ก็บ่ค่อยเข้าปานใดหรอกครับ นะครับเดี๋ยวผมจะซอยตับน้ำมานี่ ตับก็ใหญ่ใหญ่ตอน เพราะมันตายน้องงัว ตับตอนหน่อยโพดอ่าลองเบิ่งครับพี่น้องมาเนี่ย จวดน้ำกันครับ เอา อ่าซีมนี่ก่อนเนี่ย นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อืม แล้วเนี่ยใส่ไหมอ่ะ ข้าวเหนียวใส่มันนี่พี่น้อง เออหวานดีไหมอ่ะ อืม นัวลูกโดดพี่น้อง หอม อืม
ไปขายกัน
ครับ ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้เลยพี่น้องมัน ตัวกับมีครับ ผมก็บ่เข้าใจไก่หมู่นี่ มันฮ้องให้หยังเนี่ย
ยายยังบ่ายแล้ว
ตาหวานครับพี่น้อง
เล็กน้อยใกล้กับห้อง
ทำมาได้ ตูมเออ มาละ
ไป
กาแฟ ไม่อร่อยเลยลูกกาแฟ
ครับผม
ยายเด็ก
มาแมงเขา
โอ่ง โอ่งเสียวออกมาบ่ล่ะ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ทายอยู่ครับ
บ่ใช่สิ
โอ้งยังแมวไอ้แมงเขา
ปากโอ่งมันก็กบออกมาแล้วแหม
เอาถ่ายอยู่แล้วทำไมพูดได้ล่ะ
เขาจับออกไป
ใช่
เอากินกินนั่น
ตอนเนี้ย
ว่ามีปูพ่อกินน้ำ พี่เห็นมองให้ว่ามันเอาดินพุ่นให้
ว่าว่าเนี่ย
นี่ เอากิน เก็บอีหยังออก เอากินเลยกิน ถ้วยกูอันนี้นี่ไปใส่ ปวดถูกปล่อยออก
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
ก็เห็นได้แล้วเลยกลับบอกว่าจุฬาเขาไปมาอยู่ ขอเดินอย่างนี้ก่อนนะ
เอามาอัน
บอลจานมันว่านะ
เข้าไปสามไป เวลาคือว่าเขากล้องมันใหญ่มากิน แม่ใส่ไปหันในกล้องเขา
โอ้กินมาพริกไปเม็ดมั้งหันเผ็ดเผ็ดมันนะ น้อง พักตัวครับ เอาขึ้นสูงมาเลย
แบบว่าไปมันไปนี่
ข้าวโพดพันธุ์ลืมผัวป่ะ
โอ้ อืม
อืม ดำ
สุดยอดพี่น้อง
มันดำเป็นข้าวกล่ำ
เอาผ้าเหมือนตอนที่ขยะ
ตักกิ้งมันต้องแดงเนาะ อันนี้ดำแต่หวาน
อันไหนอันที่เอาไปกินน่ะ เสียบปะ มันมี
อืม
มันมีอยู่หาฝัก
ไม่ไม่ค่อยมี
มันมีอยู่หาฝักเอาไปสองฝัก
แต่หวาน หวาน
ไม่ใช่เอาฝัก
โอ้ยน้ำตาผมแตกเลย โอ้ กินหมึกตัวแก่เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ดเพื่อ
ผู้ใด เสียงแบบ มันเป็นเสียงผู้ใด
เดี๋ยวนี้กุมภาพันธ์
เสียงเจียวมันว่า
ไม่เอา
ว่าของว่าของมันนี่บ่นี่
นะครับ อิ่มแล้วครับพี่น้อง เผ็ดโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพิ่มนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ